โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Asian ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน นี่ วันนี้เป็นคิวของพ่อหนุ่ม CRF นะครับ สามร้อย Rally อันนี้เป็นใหม่คันใหม่กริบกริบแต่ว่า CRF เนี่ยใหม่ไม่ได้นะ CRF ต้องเลอะนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็จะดูเลอะเลอะหน่อยนี่นะครับ CRF สามร้อย Rally คันนี้เป็นคันใหม่จาก พัทยานะครับ เป็นของหนุ่มพัทยา ขี่มาเพื่อนี่จัดใส่ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง touring ที่เป็นถือเป็นชุดจำเป็นนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับเป็นงานในเลเวของแกนี่นะครับอ้าวใส่อะไรกันไปบ้างเรามาเรียงดูกันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าติดถังที่เราแนะนำแล้วก็ถือว่าเป็นกระเป๋าติดถังที่สามารถที่จะอยู่กับ CRF ได้นะครับถ้าไม่ติดเรื่องของขนาดนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋าติดถังของ KAPPA Italy นะครับรหัสของเขาก็คือตัว แอล เอส สองร้อย นะครับตัว แอล เอส สองร้อย ตัวนี้เนี่ยก็มีฟังก์ชันหลากหลายนะครับเป็นกระเป๋าติดถังระบบแม่เหล็ก อ่านะครับสามารถที่จะยืดขึ้นสูงได้นะครับซึ่งถ้าใครอยากดูรีวิวของเจ้า แอล เอส สองร้อยต่างหากเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถที่จะส่งไปให้ดูอ่าแยกไปได้นะครับผมนี่ อ่ารายการต่อมาก็ถือว่าเป็นพระเอกของงานในวันนี้ก็คือตัว แหลกท้ายนะครับแหลกท้ายลูกค้าเลือกใช้ของตัว MOTOSKILL นี่ครับ ตัว MOTOSKILL ก็จะเป็นเหล็ก นะครับงานดีไซน์ก็จะเรียบง่ายแบบนี้ครับ นี่ฮะ อ่า ด้วยชุดชุดนี้นะครับลูกค้ามีตัวแหลกข้างมาอยู่แล้ว นะครับสามารถที่จะใส่แหลกข้างเข้าชุดกันได้เลย นะครับหรือจะสั่งแหลกข้างก็ยินดีครับเราก็มีจำหน่ายเช่นกันแหลกข้างตัวนี้เป็นแหลกข้างสำหรับการมัดกระเป๋า นะครับมัดกระเป๋ากันน้ำแบบที่ลูกค้ามัดมาอย่างนี้ครับเป็นตัวอย่างให้ดูเลย อ่าเข้าชุดเข้ารูปแล้วก็เป็นอ่าเป็นเป็นเซตของเขานะครับแล้วก็พระเอกของงานในวันนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะมาตัวตัวกระเป๋าพระเอกของงานเนี่ยเรามาแวะมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับในส่วนของตัว นี่ครับ เป็นชุดสปอตไลท์นี่ครับตัวชุดสปอตไลท์ตัวนี้เป็นมินินะครับ นี่ครับตัวมินินี่สี่สิบวัตต์ อ่างานเป็นงานของ โอ เค นี่ครับ อ่าแสงเป็นยังไงแสงจะมีเสืออ่ามีมีสีเหลืองกับสีขาว นะครับเป็นแสงเหลืองกับแสงขาวสวิตช์เนี่ยเราติดตั้งให้แต่ที่สำคัญคือ CRF เนี่ยเขาจะมีขายึด นะเขาจะมีขายึดบริเวณเนี้ยนะครับ CRF สามร้อย Rally นะนะครับจะมีขายึดบริเวณนี้ครับที่สามารถที่จะทำการติดตั้งชุด ชุดขายึดสปอตไลท์ได้ แต่เนื่องจากว่าขนาดของเขามันค่อนข้างเล็กนะครับ เราจึงทำการกลึงกลึงตัวนี้ครับเป็นตัวบูชอ่าเป็นตัวบูชอลูมิเนียมเรากลึงพิเศษขึ้นมาให้เลย เพื่อที่จะใส่กับตัว clamp lock ตัวนี้ได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับ แล้วก็ยึดบริเวณนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับจะ safety เวลาที่บังเอิญว่าเราล้มแปะนะครับตัวสปอตไลท์ก็จะไม่เกิดความเสียหายนี่ฮะบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เราแนะนำเลยนะ ส่วนสวิตช์เราติดตั้งให้แล้วนี่ครับจะอยู่บริเวณนี้อ่าเดี๋ยวผมเปิดแสงให้ดูนะเปิดกุญแจครับ ปิดครับ อันนี้คือปิดนะครับอยู่ตรงกลางนี่นะครับเปิดแสงเป็นแสงขาว แล้วก็แสงเหลืองนี่ฮะแสงขาว แสงเหลืองครับนะครับ แสงเหลืองนี่ใช้งานได้ดีมาก โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกนะครับ เราจะมองเห็นถนนได้อย่างดีเลยทีเดียว อ่านี่ครับอ่านี่เจ้าของรถมาเองเลยคุณแกรี่ <laughs> เอ้คุณแกรี่มาจากพัทยา
สวัสดีครับ Very good service. Fantastic shop.
<laughs> Thank you thank you
Touring Edition. I found them on the internet.
<laughs> อ่า
Everything you want, they have. And the boss, very good man. Fantastic staff.
<laughs> Thank you ครับ thank you อ่าทีนี้พระเอกของงานก็มีอีกรายการหนึ่งก็คือเป็นตัวกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้เป็นตัวกระเป๋าที่ถือว่าเบาที่สุด อ่า GIVI เขาเคลมว่าเป็นกระเป๋าติดท้ายรถที่เบาที่สุดเป็นระบบ monokey นะนะครับ รหัสของตัวนี้ก็คืออ่า ดับเบิลยู แอล เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น Weight Light นะครับ ดับเบิลยู แอล เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นกระเป๋าที่สามารถจะวางบนตัวรถได้โดยใช้ถาดล็อก อ่านี่ผมกดปลดล็อกนะ แล้วก็ยกกล่องขึ้นครับปึ๊บกดปุ่ม ยกกล่องขึ้นแล้วก็ถอยหลังนี่นะครับ plate ที่เลือกใช้เนี่ยใช้ plate เป็น plate พลาสติก monokey รหัสตัวนี้จะเป็น อี สองห้าหนึ่ง ตัว อี สองห้าหนึ่ง อ่ะดูวิธีการล็อกนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปติดกันเองที่ต่างจังหวัดหรือที่บ้านนะครับ เราจะให้ อี สองห้าหนึ่ง เขาจะให้ตัวตัวอ่าเหล็ก W หรือเหล็กปีกนกตัวนี้ให้มาด้วยชุดล็อกอ่าสามารถที่จะหนีบตัวชุดล็อกเนี่ยฮะกับตัว rack ที่เป็น rack ตะแกรงทุกประเภททุกชนิดทุกยี่ห้อหนีบแบบนี้ได้เลย ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็เอาอยู่ไม่ต้องกลัวนะฮะโอเค เวลาใส่นะครับก็เหมือนกับกระเป๋า monokey ทั่วไปของ GIVI ใส่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ลงล็อกปึ๊บอ่า แล้วก็มาดู กดปึ๊บล็อกเรียบร้อยอ่าทีนี้เวลาเปิดใช้งานนะครับ เราต้องตั้งรหัสได้นะนะครับ ถ้าเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะให้รหัสมาจากโรงงาน แต่นี่ลูกค้าตั้งรหัสของตัวเขาเองแล้วเรียบร้อยนี่ฮะนะครับไม่ได้แล้วอ่าเดี๋ยวผมเปิดรหัสให้เปิดรหัสไปเลย <laughs> เดี๋ยวโอเคดูทางนู้นก่อนดูทางนู้นก่อนเดี๋ยวพี่ใส่รหัส <laughs> โอเค ใส่รหัสก่อน อ่า three two สามสามสองโอเค It's already there. <laughs> อ่าโอเค come here. โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกค้าบอกเดี๋ยวลูกค้าไปตั้งรหัสใหม่ อันนี้ตั้งไปแล้วนะ เมื่อเรากดรหัสเรียบร้อยถูกต้องนะ รหัสปุ๊บกดปุ่มตรงนี้ครับปึ๊บ มันใช้แบบกระเป๋าเดินทางง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดซิปปุ๊บ ที่สำคัญคือมันเป็นกระเป๋าที่เบานะครับ และยังสามารถใส่หมวกกันน็อกได้แบบนี้นะครับ ตัวฝาเนี่ยนะครับ ผลิตจากผ้าแต่ผสมด้วยพลาสติก นี่ฮะ โอเค แข็งแรงเลยทีเดียว มีช่องใส่ของกระจุกกระจิกได้เลยนะครับ ผมสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแบบมีแก๊ปอย่างนี้ได้ด้วยหนึ่งใบนี่ฮะ ในตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีอ่า inner แบบที่เขาบุมาก็ทำท่าอ่าเรียบร้อยดี thank you นะครับแหมลูกค้าวันนี้น่ารักมากช่วยเหลือดีทุกอย่างเลยใครช่วยขายของด้วย มี inner มาให้ไว้เราใส่เป็น dry bag นะ ไว้เราใส่สัมภาระในนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บเมื่อถึงเดินอ่าเมื่อเดินทางถึงที่พักเราก็หิ้วเฉพาะตัวนี้ฮะขึ้นที่พักได้เลย นี่ ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ ซึ่ง ซี อาร์ เอฟ ส่วนใหญ่จะไม่ใส่กล่องหนัก ไม่ใส่กล่องใหญ่ นี่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มันสามารถที่จะขยายขนาดแล้วก็หุบ เมื่อกี้ผมขยายขนาดไปแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะหุบ โอเค เดี๋ยวเราหุบขนาด มันจะเป็นซิปสำหรับหุบขนาดตรงนี้ฮะ นี่ฮะปั๊บ อันนี้เราหุบขนาดเรียบร้อย แล้วเราทำการปิดซิป แล้วก็ล็อกปั๊บนะครับปึ๊บนี่ออกเดินทาง เวลาที่ขี่แล้วดีไซน์นี่ฮะแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆ ลงตัวสุดๆ และที่สำคัญคือมันเบานะครับ มันเบามากๆ ดับเบิลยู แอล เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตทั้งหมดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ก็ต้องลาคุณแกรี่ไปก่อน เดี๋ยวแกจะกลับกลับพัทยาเลยขี่กลับพัทยาเลย ขอบคุณครับ Thank you very much.